มาแพ็คคู่ด้วย <laughs> ข้อข้างถนน
โอริโอกับโตโน่นะครับ
โอโน่ อ่า
เอาใครก่อนโอริโอก่อนใช่ไหม
โอริโอก่อน
อ่าโอริโอนะครับ ตัวนี้นะครับโอริโอมาจากคอกข้างถนนปัจจุบันอายุสามปีเป็นทายาทของมาริโอนะครับส่วนแม่เป็นลูกสาวแดงเศรษฐี
แดงดี เออแดงเศรษฐี
อ่าแดงเศรษฐีครับตัวนี้
แดงเศรษฐีนั่นเป็นลูกของบอยบุญ
อ่าตัวนี้
ดูสีซะก่อน
ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อตอนเด็กเขาได้แกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพ อ่าตัวนี้นะครับเป็นงัวเล็กที่ชนะงัวใหญ่ทุกๆตัวในในงานอ่า
อ่าฮะ
อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี
ครับผม
อ่าครับเป็นงัวตอนเด็กๆเป็นงัวที่เจ้าเนื้อมากๆใช่ใช่กระแสมาแรงแต่เด็กเลยครับตัวนี้
ถือว่ากระแสมาแรงนะมากวัวตัวเนี้ย โอริโอเนี่ย
เป็นลูกมาริโอที่สีสันที่ใช้คำว่าดุดันเลย
สีนี่เจ็บแสบมากเนื่องจากว่าได้รับอิทธิพลจากแดงเศรษฐี
สีเข้มมากครับและ แม่ ใช่ครับและเหลี่ยมเหลี่ยมตัวนี้คือเหลี่ยมแดงเศรษฐีเลยนะเป็นงัวที่มีมีพื้นฐานการช่องเก็บกล้ามเนื้อที่ดีครับครับและที่ที่สำคัญคือใบหูเปิดแบบแดงเศรษฐีเลย
อ่า ใช่ ใช่ใช่ เอ๊ะ ใบหูเปิดดีมาก
ใช่ครับใครที่มีแม่พันธุ์สีจืดๆใบแคบๆอยากได้เปิดใบกว้างๆเนี่ยคือเราต้องต้องบอกก่อนนะว่าอินดูบราซิลเราต้องแก้ทรงกันนะครับบางคนบอกว่าเออคือบางคนเนี่ยไม่คิดอะไรเลยเห็นตัวนั้นดังตัวนี้ดังอยากใส่บ้างแต่แม่งัวที่บ้านเราหูดี
ใช่ ไม่ได้ดูแม่วัวเลยว่าขาดอะไรบ้าง
อ่าใช่ครับเราต้องแก้ครับการเล่นอินดูบราซิลต้องใช้การแก้ทางนะครับถ้าตามกระแสเท่ากับหลงกระแสนะผมบอกก่อนนะ
ขาดอะไรเติมตรงนั้นนะดู
ใช่ครับอินดู อินดูบราซิลเสน่ห์ของอินดูบราซิลคือการเติมแต่ง อย่าลืมว่าอินดูบราซิลมีความแตกต่างจากงัวสายพันธุ์อื่นคือเรื่องความสวยงาม
ครับ
ของหน้าและหู สิ่งที่เราต้องรักษาไว้คือกล้ามเนื้อแต่หน้าหูเราต้องแต่งกันไปเรื่อยๆ
หน้าหูต้องเอาไว้นะต้องแตกต่าง
ใช่ครับแม่ใบแคบต้องหาพ่อใบใหญ่แม่ใบใหญ่ไม่มีทรงหาพ่อทรงสวยๆใส่ นั่นครับมันคือการเติมแต่งมันคือเสน่ห์ของการเล่นอินดูบราซิล ตัวนี้นะครับ
เหรอ
ย้ายค่ายมาจาก เสียใหม่อ่าย้ายมาอยู่กับเสียดอนนะครับข้อข้างถนนนะครับตัวนี้
เออ
เร็วๆนี้อีกไม่นานจะเห็นทายาทแล้วนะครับ
ตอนนี้ตอนเล็กๆอยู่กับสสชูวิทย์บ้างไหม
อ่าอยู่กับเสียต่อยแล้วมาสสชีวิต
อ่า
อ่าหลังจากสสชีวิตก็ไปอยู่กับเสียใหม่
เออนั่นแหละ
แล้วก็มาอยู่ล่าสุดนี้มาอยู่กับ
ครับผม
ข้อข้างถนนนะครับ
เออ เนี่ยดูเม็ดสีดีครับ
ใช่ครับตัวนี้ตัวนี้ตั้งแต่เด็กเลยครับใช่ใช่หลายคนจะรอติดตามเรื่องคือสีกับใบเขานี่แหละ
หนีไม่ไม่ทิ้งแดงเศรษฐีเลยเออ ครับ
ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าการถ่ายทอดพันธุกรรมเขาจะขนาดไหน
พันธุกรรมเขาจะไปขนาดไหนจะไปทางปู่ไปทางตายายทางทางนู้น
เออใช่ครับเดี๋ยวเราลองมาติดตามผลงานเร็วๆนี้ครับมีให้เห็นแน่นอน
ครับผม
ครับขอบคุณมากเลยครับโอริโอครับ
ครับ